เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เป็นกิจกรรมหมัดน้ำแข็งนะครับ ทุกคนหรือหมัดอะไรนี่แหละหมัดแข็งสุดขั้วนะครับ ทุกคนนั่นแหละนี่ครับเป็นกิจกรรมที่มาใหม่นะครับ เป็นกาชา3เหรียญนะครับ มาพร้อมกับคาตานะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มกันนะครับ ทุกคนมาดูกันว่างบ 3,800 เพชรของผมจะได้ไหมนะครับ ทุกคนไปดูกันเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับเป็นกิจกรรมนี่นะหมัดโอ้โหโคตรสวยนะครับ ใส่กับหมัดใส่กับสักสีฟ้านะครับ โคตรเข้ากันนะคนดูดูดิ เชดมันเป็นแบบโซ่นะครับ แล้วก็มีแบบน้ำแข็งแบบสายฟ้าสายฟ้าหน่อยนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับ ทุกคนสุ่ม1ครั้งนะครับ19เพชรนะครับ อันนี้เป็นคาตานะนะครับ นี่นะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคาตานะ แล้วก็มีในส่วนของลูกระเบิดนะครับ ทุกคน เดี๋ยววันนี้นะสุ่ม1ครั้ง19เพชรแล้วก็สุ่ม10ครั้งนะครับ179เพชรนะครับ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปสุ่มกันนะครับสามารถได้หมัดได้เลยนะครับ ทุกคนสำหรับกิจกรรมในครั้งนี้นะเป็นของรางวัลนะครับเนี่ยแต่ผมมองแล้วว่าออกยากแน่นอนนะครับเนี่ยมีชุดนี้ด้วยนะชุดแบบ ฤดูหนาวแล้วก็กล่องสุ่มปืนทั่วไปเลยนะครับ มาสุ่มกันเลยครับคนดู กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับก่อนที่ผมจะสุ่มนะครับคนดูไปเลย1กล่องกันก่อน19เพชรนะครับไป มาเลยหรือเปล่า ออกกล่องสุ่มปืนว่ะ ไปกันเลยครับ10กล่องนะครับ179เพชรนะ เศษชิ้นส่วน มาไปอีก179เพชรไป โอ้มาแล้วครับทุกคนโทเค็นแรกนะ ยังอีก2มาแล้วเว้ยไปกันต่อ179เพชร ไปอีก โอ้โหตอนนี้เหลือ 3,000 เพชรแล้วนะไปต่อ ไป โอ้โหรองเท้า สุดยอดไปเลย ใครอยากได้วะไปกันต่อ มา โอ้โหเลยคุณดู เลยหมัดน้ำแข็ง อยากได้แบบไม่ต้องสะสมมาแบบออกไปเลยเนาะคุณดูเนาะ อันที่2มาแล้วครับคุณดู เหลืออีกอันเดียวนะตอนนี้เหลือ 2,300 เพชรแล้วนะโอ้โห ไป สุ่มรัวๆเลยคุณดูมาโอ้โห ของเต็มของเต็มเดี๋ยวเราไปย่อยกันก่อนนะครับทุกคนก็กดแบบรวดเร็วไปเลยนะกดสุ่มไปเลยทีเดียว มาแล้วครับคุณดู มาแล้วครับสำหรับโทเค็นอันที่3นะครับทุกคนมาแล้วเว้ย แค่นี้นะครับเราก็จะได้รับของรางวัลทั้งหมดนะครับของรางวัลที่เหลือก็ส่งเข้าห้องแต่งตัวไปเลยนะครับทุกคน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเพชรผมเหลือเท่าไหร่นะจาก 3,800 เพชรตอนนี้เหลือ 2,000 เพชรนะครับเท่ากับว่าเราหมดไป 1,800 เพชรนะครับทุกคนเราก็ สามารถกดรับได้เลยนะครับใครที่หมดเท่าไหร่ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับทุกคนก็กดรับคาตานะกดรับระเบิดก่อนนะครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับหมดเท่าไหร่กันบ้างนะนี่นะครับสำหรับหมัดนี้นะใครที่อยากได้อยากโดนก็ไปจัดกันได้นะครับ อยู่ไหนนะ นี่นะครับหมัดอยู่ไหนเนาะหมัด แล้วก็นี่นะครับ สวยจ้าแล้วก็นี่นะครับสำหรับหมัดเลนะหมัด assassin นะครับกับหมัดไซตามะใครที่ไม่มีก็เสียใจด้วยนะแต่วันนี้นะครับหมัดน้ำแข็งนะครับอยากได้อยากโดนไปจัดกันได้นะครับ